ไม่ปล่อยให้มันลงไปก่อน
แค่ถอดเสื้อก่อน
ถอดทำไมเวลาลงไปถอดลูกหนูจะดำ
พี่เป็นคนถอด
อ้าวแม่นปะ
อันนี้จะลงไปทำอะไรก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไว้ให้เขาออกฝั่งโน้นเพราะว่ามันมีรถ อยู่ข้างใน
ในเทตรงไหนนี่
นี่ดิกองซ้ายอยู่
อู้ นี่ต้องแทงซ้ายเข้านะเนี่ย ถ้าเทง่ายๆก็คือแคทต้องแย่หัวไปนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูเขียนนี่ก่อนแป๊บนึง
เขียนเวลา
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
อ้าว ยูสมาร์ทค่ะทันใจอยู่ไหนโอ้ยปากกา ปากกาปากกา
เออไม่ถอดเสื้อแขนยาวขับรถนะ
มันสีดำ
เดี๋ยวเขาก็ว่าไอ้ที่มาถ่ายเขาก็บ้ากาม
เออเนาะ
เฮ้ ย
เดี๋ยวก็มีคนเม้นมาเชื่อ
ใช่ไหม
บ้ากามว่ามึงอะไรเงี้ย
บ้ากา
เออ
คนบ้ากา
เออบ้ากามแต่พี่เลย
มี
เวลาคนอื่นนี่ไม่บ้ากามหรอก
เอาเขาบ้าเขาบ้าอย่างอื่นนั่นน่ะ
เวลา คนอื่นถ่ายนี่
ไม่โสดแต่แอบแซบได้นะคะ
โสดค่ะซิงด้วย
ไม่เชื่อ เอย อยากให้ใส่เสื้อกล้ามถ่ายเฮ้ย
พี่จะบอกว่า
ขับรถอะ
ไม่โสดแต่ซิงนะคะ <laughs>
อันนั้นใครนะบริษัทไหน
บริษัทเดียวกัน
ทันใจไหม
ใช่ค่ะ
เอานั้นไม่ใช่ คนเมื่อคืนบอก
โอ้ยน้ำแตก
ไม่ใช่
วันนี้วันที่หนึ่งที่หนึ่งนี่
หนึ่งหวยออกวันนี้พี่รวย เดี๋ยวลงไปข้างล่างดูน้องแคทถอย เอา เจ๊จ๋าถ่ายอยู่ข้างบนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง
วันนี้ล็อกนะ เป็นเป็น
ไม่ต้องล็อกดอก อือ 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 แอบขวาอีก ขวาอีกแล้วค่อยตีซ้ายไป ขวาตรงไปก่อน ซ้ายหมดเลยซ้ายหมด ซ้ายหมดเลย ขวา ขวา เดินหน้าไป ขวาลูกขวาลูก ขวาหักพวงมาลัยขวา บอกว่าหักพวงมาลัยขวาเองยังไม่ได้ล็อก สองรอบแล้ว ขวาหักพวงมาลัยขวา เออ ซ้ายไป ซ้าย ซ้ายอีก ซ้าย พับแล้วนั่นน่ะ เร็วเกินเดินหน้านิดนึง
โอ้พี่ยาวนะบังคับหนู
เอ็งไม่ยิงล็อกล่ะ
แล้วมันก็รับไม่ได้นะ
ก็เดินหน้าอีกนิดนึงก่อน ล็อกไม่ได้ด้วยวันนี้ไม่รู้ไฟช็อตพอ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  ซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายหักพวงมาลัยซ้ายซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้ายอีก เดินหน้ามาก่อน เดินหน้ามาใหม่ก่อนเองต้องซ้ายเร็วกว่านี้ มือน้องช้าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ยมันได้อยู่นะทดสอบหนู
พอ พอพอ ไปดันไปก่อนดันไปก่อน ซ้ายไปซ้ายหมดเลยหักซ้ายหมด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 เลย หักซ้ายไป ซ้ายอีก ซ้ายอีก
พี่อยากแกล้ง
นั่นแหละซ้ายอีก อีก อีก ยกดำ
ไปกดล็อกให้หนูหน่อย
บนล่องอย่างอยู่วะ แล้วไปยก เบาเบาให้ให้ทรายมันไหลก่อนไป ข้างบนก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะต้องตัดลูกให้
ล็อกให้หนูหน่อยหนูจะเอาเดินหน้าดู
ไม่ต้อง จอดตรงนี้แหละ หักขวาหมดเลย หักขวาหมด เดี๋ยวจะแกล้งน้องแคทครับ อ๋อ ซ้ายซ้ายหักพวงมาลัยซ้าย ซ้าย ขวาขึ้นขวาขึ้น ขวา ขวาให้หมด เห็นไหมแขนมันสั้น เอายิงล็อกยิงล็อก เดี๋ยว ไปเดินหน้าไป พอพอ สายลูกไป ขึ้นขึ้น ตรงเลยซ้ายลูกนิดหนึ่ง ซ้ายลูกนิดหนึ่ง ซ้ายลูก พอปลดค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 อเลย อีกอีก พอพอพอ โอ้ลืมเอาไม้นี่ใส่ให้เขา วนมาทางนู้นเลยบัดนี้ อันนี้จะเป็นทราย ทรายหยาบทางนู้นเป็นละเอียด อ๋อเหมือนกันบ่ พอ เอ็งมากดถ่ายกล้องอะไรพี่เอ็งปิดกล้องทำไมเมื่อกี้
ทำไมชอบแกล้งหนูก่อน ใครแกล้งหนูไม่ชอบแกล้งหนู
เอ้ยถ่ายไม่เปิด ตีท้ายดังๆหน่อยดิ เอ้ย โอ้บังฝุ่น เจ๊จ๋าถ่ายอยู่ข้างบนนะ ก็ดูจะถอยตรงไหม โอ้ ใช้เวลาดำทรายสิบนาทีแล้วเนี่ยโอ้ยตายตายตาย เอาคือว่าถอยอีหละ อ๋อเจ๊จ๋าลง เอ็งไปไหน
เลย
ขวาหมด ขวาหมดเลย พ่อ
เดี๋ยวเขาก็ต่อ
ให้มันเปื้อนมือ ให้มันเปื้อนมือ
อ้าว ไม่ชอบแกล้งหนู
ไปต่อ
ไป
ไปต่อเองเลย
ไปต่อเลย
โอ
มัน้ไส้มัน
โอ๊ย
ขี้โกงอ่ะ
ก็พี่อยากแกล้งหนูอ่ะ
อ้าว เฮ้ยเกิดบ่มา
โอ้ ยถอดรองเท้าไว้ทำไมอ่ะ
<laughs> อุ้ยเปื้อนหมดเลยนะอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
เปื้อนเลยอ่ะ
อุ้ยเปื้อน
อุ้ยเล็บฉีก
เล็บฉีกดูอ่ะ ให้ไปเปลี่ยนปลั๊กไม่ยอมไปเปลี่ยนอีก
ยังไม่เปลี่ยน มีคนชอบแกล้ง
ไม่เกี่ยวหรอก โอ้ย โอ้ย อุ้ยเปื้อนมือเลยอ่ะ สมน้ำหน้า
ไม่ชอบแกล้ง
เปื้อนแล้วเนี่ย
เออ
สมน้ำหน้า เอ็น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 อุ้ยเปื้อนมือเลย เปื้อนมือแล้ว เอ็น เอ็นปัด อู้น้ำแตกอือ
น้ำ
อือน้ำแตก อ้าว
แกล้งหนูดู
โอ้น้ำแตกอือ
หนูจะต่อลูกไม่ได้เพราะพี่เอียวนะพี่เอียวชอบแกล้ง
ล้างมือ
อือ ปกติต้องมีซันไลต์ด้วย
ไม่เอามันล้างไม่ออก อะไรเอาแต่มือ
ต้องซื้อนั้นเนาะจ๋าที่เราซื้ออยู่เซเว่นอะ
เฮ้ยอยู่ไหนรถไม่ได้
อยู่หน้ารถ ไปแล้วโอเคแค่นี้แหละ
เป็นโฟม เสร็จแล้วไปร้อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ